สวัสดีค่ะ วันนี้มาลองทำกล้วยทอดกัมพูชากันค่ะ อุปกรณ์ค่ะ มีแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายแดง กะทิ งาขาว เกลือ แล้วก็กล้วย กล้วยจะมี2ขนาด เพราะว่าคนละเครือกัน แล้วก็มีเขียงอันเล็ก ที่คลึงแป้ง แล้วก็พลาสติก เอามาไว้คลึงกล้วยเนาะ แล้วก็ตะกร้อตีแป้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอาส่วนผสม แป้งน้ำตาล กะทิงาเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว จะได้ประมาณไหน คลุกเคล้าแป้งแล้วแป้งจะได้ประมาณนี้ ไม่เหลวมาก ไม่ข้นมาก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กล้วยได้อย่างนี้มันไม่เหมือน original เขาทำเลยเนาะ มันเป็นอ้วนไปเลย เดี๋ยวมาดูตอนที่ทำกล้วยใส่ถุงแล้วก็รีดมันนะ มาดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรีดกล้วย เอากล้วยใส่ถุงแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ เอาเขียงทับ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว แล้วมาทอดกันเลยค่ะ ทอดไฟกลางๆเนาะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาหลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ทอดเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ากรอบไหม ก็กรอบใช้ได้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ